Any luck, I believe I'm self-made, yeah.
โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมก็วันนี้เราอยู่ในเกม League of Legends Wild Rift อีกเช่นเคยนะก็วันนี้นะครับผมก็จะมาทำคลิปนะครับผมเกี่ยวกับการเจาะลึกไอเทมนะครับผมก็คอนเทนต์เนี้ยมันหายไปนานนะก็สักระยะหนึ่งแล้วที่ผมไม่ได้ทำนะก็ต้องขอแจ้งแบบนี้ก่อนเลยก็ว่าหลังจากที่อัพ patch สี่จุดสาม มาเนี่ยคือผมไม่ค่อยได้ทำคลิปเกี่ยวกับไอเทมเลยใช่ไหมเพราะว่าคอนเทนต์แต่ละอย่างตอนนี้คือ meta อะไรที่มันปรับเปลี่ยนมันค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะแล้วก็มีคอนเทนต์เพิ่มขึ้นเยอะมากๆเลย แล้วผมคิดว่าคอนเทนต์เนี้ยมันมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะแล้วมันไม่ควรที่จะปล่อยให้ค้างคาแบบนี้ ผมก็เลยจะมาแจ้งเพื่อนๆว่าเดี๋ยวผมจะทำคลิปเจาะลึกไอเทมให้แบบว่าให้จบภายในคลิปเดียวเลย แต่ว่าจะแบ่งเป็นแต่ละสายนะ ซึ่งในวันนี้ผมจะมาทำสายเวทก่อนแล้วเดี๋ยว part ที่สองผมจะทำเป็นสายป้องกันนะครับผมแล้วก็ part สุดท้ายนะก็จะมาทำเกี่ยวกับรองเท้านะว่ารองเท้ามีอะไรปรับเปลี่ยนบ้างนะก็ meta เนี้ย สี่จุดสาม มามีการปรับเปลี่ยนรองเท้านะแล้วก็มีรองเท้าใหม่เข้ามาด้วยนะครับผมแล้วก็มีรองเท้าขั้นอัปเกรดที่เป็นไอเทมพวกนี้เข้ามาใหม่ด้วยนะก็เดี๋ยวจะมาอธิบายเป็น part ๆไป ก็ก่อนจะเข้าไปรับชมคลิปกันนะครับก็รบกวนเพื่อนๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราก็มาเริ่มกันกับไอเทมชิ้นแรกกันก่อนในสายเวทนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะพูดแบบรวบรัดให้แบบเข้าใจง่ายๆนะไอเทมชิ้นแรกนะฮะผมก็จะมาพูดถึง stack ก่อนนะครับผม stack ไอเทมชิ้นนี้นะครับจะให้พลังเวทอยู่ที่แปดสิบห้าหน่วยนะครับผมแล้วก็ให้ mana สามร้อยหน่วยได้รับเล่น skill ยี่สิบหน่วยนะครับผม แล้วก็ความสามารถของไอเทมชิ้นนี้นั่นก็คือเมื่อเวลาทำการเคลื่อนที่นะครับผมหรือทำการใช้ skill นะจะทำการชาร์จ stack นะครับผมแล้วพอชาร์จถึงร้อย stack นะครับผมการใช้ skill ครั้งถัดไปของเรานั้น จะสร้างความเสียหายเวทแล้วก็จะเป็นเหมือนเป็นความเสียหายแบบว่ากระเด้งออกเป็นความเสียหาย เอ โอ อี แบ่งให้กับศัตรูที่อยู่ข้างๆกับศัตรูที่เราสร้างความเสียหายอะไรประมาณนี้ ก็ไอเทมชิ้นนี้ราคาอยู่ประมาณ สามพัน โกนะครับผม ต่อมานะครับผมก็จะมาพูดถึงไอเทมชิ้นต่อไปกันเลยเราจะพูดแบบเข้าใจง่ายๆรวบรัดนะครับผม ไอเทมชิ้นนี้นะครับผมจะให้พลังเวทอยู่ที่เจ็ดสิบห้าหน่วยได้รับเล่น skill ยี่สิบนะครับ แล้วก็มาดูที่ความสามารถของไอเทมชิ้นนี้กันนะครับการสร้างความเสียหายเวทนะครับจะทำให้ศัตรูติดสัญลักษณ์เป็นสัญลักษณ์ตัดเลือดนะครับผมไอเทมชิ้นนี้เป็นไอเทมตัดเลือดนั่นเองนะครับผมก็จะตัดเลือดศัตรู สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลาสามวินาทีนะครับผมแต่ถ้าเกิดสมมติว่าถ้าหากเป้าหมายศัตรูเป้าหมายของศัตรูนะครับศัตรูมีพลังชีวิตต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเอฟเฟกต์นี้จะเพิ่มขึ้นเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ แทนนะครับผมโอเคพอพูดไปแล้วลิ้นเริ่มพันขออภัยด้วยนะครับผม โอเค ต่อมามาพูดถึงไอเทมอีกชิ้นหนึ่งนะครับผม ไอเทมชิ้นนี้นะครับผมจะให้ stack อยู่ที่พลังเวทเจ็ดสิบหน่วยนะครับผมแล้วก็ให้เจาะเกราะเวท สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็เป็นไอเทมที่ เจาะเกราะนะครับผมเป็นไอเทมเจาะเกราะใหญ่ของสาย เอ พี หรือสายเวทนั่นเองก็ไว้ออกในช่วงท้ายๆเกมนะครับผมนะครับผม ต่อมานะครับผมก็มาพูดถึงอันนี้ต่อเลยไอเทมชิ้นนี้นะครับผมจะให้พลังเวทอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบหน่วยนะครับผมแล้วก็จะมีความสามารถนั่นก็คือเพิ่มพลังเวทนะครับผม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ของพลังเวทที่เรามีอยู่เข้าใจง่ายๆก็คืออย่างสมมุติว่าเรา มีพลังเวทอยู่หนึ่งร้อยอะไรประมาณนี้มันก็จะบวกให้เราอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้ก็ทำให้เรามีพลังเวทที่เพิ่มขึ้นเป็นการแบบ boost พลังเวทขั้นสุดนะครับผมไอเทมชิ้นนี้ก็จะเป็นไอเทมที่เหมาะสำหรับตัวละครสายเวททุกตัวควรออกนะครับผม เป็นไอเทมอ่าที่ให้พลังเวทเยอะที่สุดในบรรดา ไอเทมสายเวททั้งหมดประมาณนี้ ราคาอยู่ที่ สามพันสี่ร้อย โกนะครับ ต่อมาก็มาพูดถึงไอเทมชิ้นนี้กันต่อเลยครับผมไอเทมชิ้นนี้ครับจะให้ stack อยู่ที่ พลังชีวิตสามร้อยห้าสิบหน่วยนะครับผมให้พลังเวทเจ็ดสิบหน่วยนะครับผม ความสามารถของไอเทมชิ้นนี้นั่นก็คือเมื่อเวลาเราทำการใช้ skill นะครับผมสร้างความเสียหายใส่ศัตรูนะครับหรือการโจมตีปกติแบบเสริมนะจะ slow ศัตรู สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลาหนึ่งวินาที ก็เมื่อเวลาเราทำการใช้ skill นะครับผมก็จะทำการ slow ศัตรูก็ความสามารถคล้ายๆกับไอเทมสายกายภาพอย่างซาริด้านั่นเองนะครับผมไอเทมชิ้นนี้นะครับผมมีราคาอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย โก ต่อมานะครับผมก็มาพูดถึงไอเทมชิ้นต่อไปกันไอเทมชิ้นนี้นะครับผมจะให้ stack อยู่ที่พลังชีวิตสองร้อยหน่วยพลังอ่าพลังเวทเจ็ดสิบห้าหน่วยนะครับผม แล้วก็ความสามารถของไอเทมชิ้นนี้นั่นก็คือ การใช้ skill นะครับผมหรือการโจมตีแบบเสริมนะจะทำการเผาเลือดศัตรูนะครับผมตามพลังชีวิตสูงสุดของศัตรูเป็นความเสียหายเวทนะครับผม อ่าเป็นโบนัสความเสียหายเวททุกวินาทีตลอดเวลาสามวินะครับก็คือไอเทมชิ้นเนี้ยอธิบายแบบเข้าใจง่ายๆนั่นก็คือสมมุติว่าคุณใช้ skill เวทใส่ศัตรูหรือการโจมตีปกติแบบเสริมนะครับผมจะทำการ สร้างเอฟเฟกต์เผาเลือดของศัตรูเป็นความเสียหายเวทสามวินาทีก็ในช่วงสามวินั้นจะเป็นการเผาพลังพลังชีวิตสูงตูตามพลังชีวิตสูงสุดของศัตรูเป็นความเสียหายเวทประมาณนี้นั่นเอง โอเคราคาไอเทมชิ้นนี้อยู่ที่ สามพัน โกนะครับผมต่อมาก็มาพูดถึงไอเทมชิ้นต่อไปกันไอเทมชิ้นนี้นะครับผมจะให้พลังชีวิตอยู่ที่สองร้อยห้าสิบหน่วยนะครับผมให้พลังเวทอยู่ที่หกสิบหน่วยแล้วก็ให้ mana อยู่ที่สามร้อยหน่วยนะครับผม ความสามารถของไอเทมชิ้นนี้นั่นก็คือฟื้นฟู mana เท่ากับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของความเสียหายที่ได้รับจากแชมเปี้ยนและฟื้นฟูพลังชีวิตเท่ากับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ mana ที่ใช้ไป แล้วก็จะมีจำอาจะมีจำกัดพลังชีวิตอยู่ที่ ยี่สิบห้า หน่วยต่อการใช้ skill หนึ่งครั้ง แล้วก็จะมีความสามารถอีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือไอเทมชิ้นนี้นะครับผมจะทำการเพิ่มพลังชีวิต mana แล้วก็พลังเวทนะครับผมเป็น stack นะครับผมโดยจะเพิ่ม stack ทุกๆสี่สิบห้าวินาทีจะสามารถสะสม stack ได้สูงสุดถึงสิบ stack นะครับผมรวมแล้วจะได้รับพลังชีวิตพลังเวทแล้วก็ mana อยู่ที่พลังชีวิตจะได้รับสองร้อยหน่วย mana หนึ่งร้อยหน่วยและพลังเวทอีกหกสิบหน่วยนะครับผมก็จะเป็นไอเทมที่ใช้เก็บ stack เอาไว้ใช้ในช่วงของ late game ก็จะเหมาะสำหรับพวกตัวเวทที่เน้น ในช่วงของท้ายเกมอย่างพวกคาสดินเป็นต้นอะไรประมาณนี้ ก็ถ้าเกิดจะให้มาพูดรวมๆกันนั่นก็คืออา stack พื้นฐานของไอเทมชิ้นนี้จะให้พลังชีวิตอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ พลังเวทหกสิบ mana สามร้อย ใช่ไหม พอเราชาร์จ stack เต็มนะครับผม เราจะได้รับพลังชีวิตทั้งหมดนะครับผม สี่ร้อยห้าสิบ หน่วยนะครับ พลังเวท หนึ่งร้อยยี่สิบ หน่วย แล้วก็ mana สี่ร้อย หน่วยนั่นเอง ไอเทมชิ้นนี้ราคาอยู่ที่ สองพันแปดร้อย โกนะครับผม ต่อมานะครับผมมาพูดถึงไอเทมชิ้นต่อไปกัน ไอเทมชิ้นนี้นะครับผมจะให้พลังเวทอยู่ที่ แปดสิบ หน่วยนะครับผม ได้รับเร่ง skill สิบ หน่วยนะครับผม แล้วก็มี skill ความสามารถในเรื่องของการความเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ความสามารถอีกอย่างหนึ่งของไอเทมชิ้นนี้นั่นก็คือ เมื่อที่เมื่อเมื่อเราทำการใช้ skill นะครับผม จะทำให้การโจมตีปกติครั้งถัดไปของเรานั้นสร้างความเสียหายเวท นะครับผม เพิ่มเติมใส่ศัตรู โดย ความสามารถนี้จะมี cooldown อยู่ประมาณ หนึ่งจุดห้า วินาทีนั่นเอง ก็อย่างสมมุติว่าให้เปรียบเทียบง่ายๆนั่นก็คืออย่างสมมุติว่าคุณกด skill สอง คุณเล่นฟิตแล้วคุณกด skill สอง ความสามารถของไอเทมชิ้นนี้นั่นก็ติด แล้วพอเราทำการเข้าไปโจมตีศัตรูนะก็จะทำการ บวกความเสียหายเพิ่มเติมเข้าไปนะครับผมก็อารมณ์ประมาณคล้ายๆกับไอเทมอย่างพวก Divine Sunderer หรือ Trinity Force นั่นเองนะครับผม ไอเทมชิ้นนี้นะครับผมราคาอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยห้าสิบ โก ต่อมานะครับผมสำหรับไอเทมชิ้นนี้นะครับผมจะให้พลังเวทอยู่ที่ สามสิบห้า หน่วยนะครับผม ได้รับ mana ห้าร้อย หน่วยนะครับได้รับเร่ง skill อีก ยี่สิบ หน่วยนะครับผม แล้วก็ความสามารถของไอเทมชิ้นนี้นั่นก็คือ เราจะได้รับพลังเวท หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ mana สูงสุด และคืน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ mana ทั้งหมดที่ใช้ไปนะครับผม แล้วก็ความสามารถอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือ เราจะเพิ่ม mana สูงสุด สิบห้า หน่วยทุกครั้งที่ใช้ mana จำกัดสูงสุดอยู่ที่โบนัส เจ็ดร้อย หน่วยนะครับผม พอเราครบ เจ็ดร้อย หน่วยเนี่ย อ่า ไอเทมชิ้นนี้ก็จะทำจะทำการแปลงเป็นความสามารถเป็นไอเทมอีกหนึ่งชิ้นนั่นเอง ซึ่งความสามารถในการเพิ่ม mana เนี่ย อ่า จะสามารถใช้ได้สูงสุด สาม ครั้งในทุกๆ สิบสอง วินาที และหลังจากที่เราทำการชาร์จ stack mana นะครับ เก็บสะสมชาร์จ mana ครบ อ่า เจ็ดร้อย หน่วยนะครับ ก็จะแปลงเป็นไอเทมอีกหนึ่งชิ้นนะครับผม ซึ่งไอเทมชิ้นนี้นะครับผมก็จะ ให้รับพลังพลังเวทนะครับ อยู่ที่ สามสิบห้า หน่วย แล้วก็ได้รับ mana อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย หน่วย แล้วก็ได้รับเร่ง skill อยู่ที่ ยี่สิบ หน่วยนะครับผม แล้วก็ความสามารถนะครับผมขั้นอัปเกรดของไอเทมชิ้นนี้นั่นก็คือ จะได้รับพลังเวท สามเปอร์เซ็นต์ ของ mana สูงสุดนะครับผม และคืน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ mana ทั้งหมดที่ใช้ไป และความเสียหายนะครับผม ความสามารถอย่างอย่างนะครับ ต้องพูดแบบนี้ สมมุติว่าเราโดนความเสียหายของศัตรูนะครับผม ที่แบบว่าเข้ามาถาโถมใส่เรานะครับ ทำให้เรามีพลังชีวิตต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะทำให้คุณนั้นใช้ mana สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ mana ในปัจจุบันของคุณนั้น เพื่อเพิ่มโล่ป้องกันนะครับผม เท่ากับปริมาณ mana บวก หนึ่งร้อย เป็นระยะเวลา สอง วิ ก็เรายิ่งสมมุติว่าตอนนั้นเรามีเลือดเหลือเยอะเท่าไหร่ อ่า เลือดเหลือน้อยเท่าไหร่ เพราะเลือดเหลือต่ำ กว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเขาก็จะคำนวณจาก mana ที่เรามีว่าเรามี mana เยอะแค่ไหนนะครับผม พอเลือดเราเหลือต่ำกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันจะทำการ สร้างโล่นะครับเป็นโล่ขาวที่จะดูดรับความเสียหายมาป้องกันตัวของเรา ก็จะทำให้เรา ป้องกันการตายได้หรือเอามากันตัว burst ได้นั่นเอง ไอเทมชิ้นนี้นะครับผมเป็นไอเทมสำหรับตัวละครที่ เน้นให้กับตัวละคร mage ที่เล่นในช่วงของ late game แล้วก็ใช้ mana เยอะๆ ก็ยกตัวอย่างก็จะเป็นโอเลนาคาซาดิน ซิกเป็นต้นนะครับผมสำหรับไอเทมชิ้นนี้ไอเทมชิ้นนี้นะครับราคาอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยห้าสิบ โก ต่อมานะครับผมก็มาพูดถึงไอเทมต่อชิ้นนี้กันต่อเลย จะได้รับความเร็วโจมตี สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และรับเร่ง skill อยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งไอเทมชิ้นนี้ผมเคยพูดไปแล้วในสายกายภาพ แต่ว่า ตัวกายภาพหรือตัวเวทก็สามารถออกได้ก็เดี๋ยวจะพูดให้ฟังอีกสักครั้งหนึ่งนะครับนะอ่าไอเทมชิ้นนี้นะครับผมมันจะทำการ ได้รับพลังโจมตี สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือพลังโจมตี สามสิบ หน่วยไม่ใช่เปอร์เซ็นต์ขออภัยนะครับหรือพลังเวท หกสิบ หน่วยนะครับผมขึ้นอยู่กับว่า เราเล่นตัวอะไร ถ้าเราเล่นตัว เอ ดี มันก็จะให้ เอ ดี เรา ถ้าเราเล่นตัว เอ พี มันก็จะให้ เอ พี เราประมาณนี้ แล้วก็ความสามารถอีกอย่างนั้นก็คือ เมื่อเราทำการโจมตีนะครับผมก็จะทำการสร้างความเสียหายเพิ่มเติมใส่ศัตรูนะครับผมเป็นโบนัส เวทนะครับผมแล้วก็บวกโบนัส เอ ดี แล้วก็โบนัส เอ พี เข้าไปด้วยประมาณนี้ไอเทมชิ้นนี้ราคาอยู่ที่ สามพัน โก ต่อมานะครับผมมาพูดถึงไอเทมชิ้นนี้กันต่อเลยไอเทมชิ้นนี้นะครับผมจะให้พลังชีวิตอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ หน่วยนะครับผมแล้วก็ให้พลังเวท หกสิบ หน่วยแล้วก็ได้รับเร่ง skill อีก สิบ หน่วยนะครับผม ได้รับความเร็วเคลื่อนที่อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะเป็นความสามารถติดตัวของไอเทมชิ้นนี้นะครับผม แล้วก็มาดูที่ความสามารถของไอเทมชิ้นนี้กัน เมื่อคุณฟื้นฟูพลังชีวิตหรือสร้างโล่ป้องกันแก่แชมเปี้ยนพันธมิตรนะครับของคุณและพันธมิตรจะได้รับโบนัสความเร็วโจมตี สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ และการโจมตีปกติของคุณจะสร้างความเสียหายเวทนะครับผม สิบหก หน่วยถึง สามสิบ หน่วยเป็นระยะเวลา หก วินะครับผม ก็ไอเทมชิ้นนี้เป็นไอเทมที่เหมาะสำหรับพวกตัวละครสาย support ที่เอามาเน้น support ให้กับ เอ ดี Carry ของเรานะครับผม ราคาไอเทมชิ้นนี้อยู่ที่ สองพันแปดร้อย โก ไอเทมชิ้นนี้นะครับผมจะให้พลังเวทอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า หน่วยนะครับผมได้รับ mana สามร้อย หน่วยนะครับผมแล้วก็ได้รับเร่ง skill อีก สิบ หน่วยนะครับผมแล้วก็จะมีความสามารถนั่นก็คือ เมื่อเราทำการเคลื่อนที่หรือทำการใช้ skill นะครับผมจะทำการชาร์จ stack ไอเทมชิ้นนี้อารมณ์ประมาณเหมือนกับไอเทมชิ้นแรกเลยอย่างอูเรเนโค แต่ความสามารถจะแตกต่างกันนะครับผมพอเราชาร์จครบ หนึ่งร้อย stack ใช่ไหม แล้วเราทำการใช้ skill นะครับผมใส่พันธมิตรของเราหรือเพื่อนร่วมทีมของเราอ่า skill ก็จะเป็นพวก skill ไม่ว่าจะเป็นพวก skill การสร้างโล่หรือ skill การเด้งเลือดนะครับผมใส่กับเพื่อนร่วมทีมของเราจะทำการ เพิ่มการฟื้นฟูเลือดให้กับเพื่อนร่วมทีมของเราที่ได้รับความสามารถในการฟื้นฟูเลือดหรือการให้โล่นั่นเอง ก็ความสามารถนี้สามารถให้เพื่อนร่วมทีมได้มากสุดถึง สาม ตัวเลยนะ ก็ อารมณ์ประมาณแบบว่าถ้าเกิดคุณเล่นโซลกะแล้วคุณได้ รับชาร์จไอเทมชิ้นนี้ครบร้อยชาร์จนะครับก็จะทำการฮิวเพิ่มขึ้นไปอีก หรือถ้าเกิดคุณเล่นลักแล้วคุณเดินเก็บชาร์จได้ครบร้อยชาร์จ แล้วคุณปาโล่ไปให้เพื่อนร่วมทีมของคุณมันก็โล่นั้นก็จะทำการฟื้นฟูเลือดให้กับเพื่อนร่วมทีมของคุณด้วยประมาณนี้สำหรับไอเทมชิ้นนี้ ไอเทมชิ้นนี้ราคาอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย โกเป็นไอเทม sup นะครับ ต่อมานะครับผมไอเทมชิ้นนี้นะครับจะให้พลังชีวิตอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วย พลังเวท หกสิบห้า หน่วย และได้รับเร่งสกิลอีก ยี่สิบ หน่วยนะครับผม แล้วก็จะมีสกิลติดตัวนั่นก็คือได้รับเจาะเกราะเวทบวกอีก สิบห้า หน่วยนะครับ แล้วก็ความสามารถของไอเทมชิ้นนี้นั่นก็คือ การสังหารแชมเปี้ยนนะครับผมภายในเวลา สาม วิหรือการได้รับ assist นะครับผมจะทำการลด cooldown นะครับผมสกิลทั้งหมดนะครับผมของเรา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รวมถึงสกิล ultimate ด้วย เป็นไอเทมที่ค่อนข้างที่จะดีมากๆสำหรับตัวละคร สาย assassin ทั้งหลายนะครับผม พวกฟิต พวกอารินะครับผม พวกตัวละครที่เน้นในการใช้สกิลแล้วต้องพึ่ง cooldown จาก ultimate บ่อยๆ ไอเทมชิ้นนี้จะเหมาะมากนะครับผมสำหรับตัวละครเหล่านั้นนะครับผม ไอเทมชิ้นนี้ราคาอยู่ที่ สามพัน โก ต่อมานะครับผมไอเทมชิ้นนี้นะครับผมจะให้พลังเวทอยู่ที่ แปดสิบห้า หน่วยนะครับผมแล้วก็จะได้รับความเร็วเคลื่อนที่นะครับเป็นสกิลติดตัว ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีสกิลติดตัวอีกหนึ่งอย่างนั่นคือได้รับเจาะเกราะเวทบวก สิบห้า นะครับผม แล้วก็จะมีความสามารถอีกอันหนึ่งนั่นก็คือ เมื่อเวลาเราทำการใช้สกิลหรือการโจมตีแบบเสริมนะครับผม จะติด critical ให้กับศัตรูนะครับผมจำนวน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อศัตรูที่มีพลังชีวิตต่ำกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือให้อธิบายแบบง่ายๆนั่นก็คือ ศัตรูนะครับผมที่มีพลังชีวิตต่ำกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเราออกไอเทมชิ้นนี้มาจะทำให้สกิล การโจมตีแบบเสริมพลังหรือสกิลที่เป็นความเสียหายเวททั้งหมดของเรานั้นโจมตีติด critical นั่นเอง ก็เป็นไอเทมที่เหมาะสำหรับพวกตัวละครสาย burst อีกแล้วนะครับผม พวกฟิตพวกอาริพวกคาตาลีน่าอะไรพวกนี้ออกมาจะคุ้มมากๆพวกอาคาริอะไรประมาณนี้ ไอเทมชิ้นนี้ราคาอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย โก ไอเทมชิ้นถัดมานะครับผมจะให้พลังชีวิตอยู่ที่ หกสิบห้า หน่วยนะครับผมและได้รับ mana สูงสุดถึง สามร้อยห้าสิบ หน่วย และได้รับเร่งสกิลอีก ยี่สิบ หน่วยนะครับผมแล้วก็ความสามารถของไอเทมชิ้นนี้นั่นก็คือ การ heal หรือการสร้างโล่ป้องกันให้กับเพื่อนร่วมทีมของเรา จะทำให้พันธมิตรนั้นได้รับเร่งสกิล สิบห้า หน่วยนะครับผมแล้วก็จะได้รับพลังเวท ยี่สิบถึงสี่สิบ หน่วยนะครับผมขึ้นอยู่กับเลเวลของเป้าหมายหรือเลเวลของพันธมิตรของเราเป็นเวลาเวลา หก วินาที ก็เป็นไอเทมสาย support นะครับผมที่จะเหมาะสำหรับพวกตัวละครที่ต้อง boost นะครับผมเร่งสกิลให้กับตัว เอ ดี Carry ของเราหรือเพื่อนร่วมทีมของเรานะครับผมก็ carry พวกที่ต้องเน้นในการใช้สกิลบ่อยๆ อย่างพวก เอสเรียลอะไรพวกนี้ ที่ได้รับเร่งสกิลแล้วก็จะทำให้เราใช้สกิลได้ต่อเนื่องยิ่งขึ้นพวกคอกีอะไรประมาณนี้ออกมา sup ก็จะดีมากๆนะครับผม ไอเทมชิ้นนี้ราคาอยู่ที่ สองพันห้าร้อย โก ไอเทมชิ้นถัดมานะครับผมจะได้รับเกราะ สี่สิบห้า หน่วย พลังเวท หกสิบ หน่วยแล้วครับเร่งสกิลอีก สิบห้า หน่วยนะครับผม แล้วก็ความสามารถของไอเทมชิ้นนี้นั่นก็คือ เมื่อเวลาเราทำการใช้สกิลนะครับจะทำการสร้าง stack คริสตัลหรือเป็น stack กระจกขึ้นกับรอบตัวของเรานะครับผมไอ stack อันนี้สามารถซ้อนทับได้สูงสุด สาม stack นะครับผม stack อันนี้จะมีความสามารถนั่นก็คือจะทำการ บล็อกความเสียหายนะครับผมให้กับศัตรูที่เข้ามาโจมตีเราเป็นการโจมตีปกตินะครับผมแล้วก็จะสะท้อนความเสียหายนั้นกลับไปเป็นความเสียหายเวทนั่นเอง ก็ไอเทมชิ้นนี้จะเหมาะสำหรับพวกตัวละคร สาย mage ที่ต้องเอาตัวเองเข้าไปคุกวงในแล้วก็อาจจะต้องรับ damage อยู่บ่อยๆออกไอเทมชิ้นนี้มาก็อาจจะค่อนข้างคุ้มนะไอเทมชิ้นนี้ราคาอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย โก ไอเทมชิ้นถัดมานะครับผมให้พลังเวท เจ็ดสิบ หน่วย ได้ต้านทานเวทอีก สี่สิบ หน่วย แล้วก็ได้รับเล่น skill อีก สิบห้า หน่วยนะครับผม แล้วก็ความสามารถของไอเทมชิ้นนี้นั่นก็คือ จะทำการสร้างโล่เวทนะครับผมที่จะช่วยป้องกัน skill ได้ หนึ่ง ครั้ง โดยโล่นี้จะหายไปหลังจากที่โดน skill ของฝั่งตรงข้ามนะครับผม cooldown ของไอเทมชิ้นนี้จะอยู่ประมาณ สามสิบห้า วิ ก็อธิบายง่ายๆนั่นก็คืออารมณ์ประมาณเหมือนกับอ่า Edge of Night หรือผ้าคลุมของสายป้องกันนั่นเอง เป็นไอเทมสายเคาน์เตอร์หรือสายป้องกันตัวเองนะ ถ้าเกิดเราต้องตรงถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามเป็นพวกตัวละครที่ เน้นในเรื่องของการเปิด teamfight และใช้ skill แบบใหญ่ๆ เปิด fight เป็นหลักออกไอเทมชิ้นนี้มันก็จะป้องกันการตายได้หนึ่งครั้งเวลาเราต้องเดินแบบว่าโอกาสเสี่ยงๆและโดนดักพุ่มอะไรประมาณนี้ไอเทมชิ้นนี้จะสามารถ ช่วยเราได้ดีมากๆนะครับผม ไอเทมชิ้นนี้ราคาอยู่ที่ สองพันแปดร้อย โก ไอเทมชิ้นถัดมานะครับผมไอเทมชิ้นนี้จะให้พลังชีวิตอยู่ที่ สองร้อย หน่วยนะครับผมแล้วก็ให้พลังเวท สี่สิบ หน่วย แล้วก็ได้รับเล่น skill ยี่สิบ หน่วยนะครับผม ความสามารถของไอเทมชิ้นนี้นั่นก็คือ skill ที่เป็นพวกประเภท slow หรือหยุดการเคลื่อนที่ของศัตรูนะครับจะทำการสร้างความเสียหายเวทใส่ศัตรูเพิ่มเติม และจะติดเครื่องหมายสัญลักษณ์ให้กับศัตรูตัวนั้นเป็นเวลา สี่ วินาที และเมื่อนะครับผมเพื่อนร่วมทีมของเรานะครับผมสร้างความเสียหายแก่แชมเปี้ยนตัวที่เราไป mark stack เอาไว้จะทำการระเบิด stack นั้นออกนะครับสร้างความเสียหายเวทเพิ่มเติมใส่ศัตรูตัวนั้น แล้วก็จะทำให้เราและเพื่อนร่วมทีมได้รับ ความเร็วเคลื่อนที่เป็นระยะเวลา สอง วินาทีนะครับผม ก็จะเป็นไอเทมสำหรับสาย support ก็จะเหมาะให้กับพวกตัวละคร เวทนะครับผมหรือพวกตัวละครที่เน้นในเรื่องของการที่ทำ ซี ซี เป็นหลักนะก็อารมณ์ประมาณอ่าคาม่านะครับผมหรือ เซราฟีนอะไรประมาณนี้ออกมาก็จะคุ้มแล้วพอเพื่อนร่วมทีมเราไปโจมตีนะก็ทำการระเบิด stack ออกเป็นการ combo ควบคู่กันไป แล้วก็ทำให้เรา ได้รับความเร็วเคลื่อนที่และเพื่อนร่วมทีมได้รับความเร็วเคลื่อนที่เพิ่มขึ้นด้วยที่ไปทำการโจมตีนะ ไอเทมชิ้นนี้ราคาอยู่ที่ สองพันห้าร้อย โก ไอเทมชิ้นถัดมานะครับผมไอเทมชิ้นนี้จะให้พลังเวทอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า หน่วย แล้วก็ได้รับเล่น skill อีก สามสิบ หน่วยนะครับผม แล้วก็จะได้รับความเร็วเคลื่อนที่ ห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะเป็น skill ติดตัว แล้วก็ความสามารถของไอเทมชิ้นนี้นะครับผมก็จะอธิบายแบบเข้าใจง่ายๆกันนะเขาถ้าเกิดพูดแล้วมันจะยาวนะเขาทำอธิบายค่อนข้างยาวนิดนึงไอเทมชิ้นนี้นะครับผมเมื่อเวลาเราทำการใช้ skill นะครับผมใส่ศัตรูนะผมจะทำการเพิ่มนะครับผมความเร็วเคลื่อนที่ให้กับเราแล้วก็จะทำการลด อ่า skill ของเราลงนะครับผมประมาณนี้แล้วก็ ไอซีไอความสามารถของไอเทมชิ้นนี้จะจำกัดต่อ skill ในการใช้แต่ละ skill ประมาณหนึ่งวินะครับผมก็เป็น cooldown นะอย่างสมมุติว่าเพื่อนๆเล่นอารีใช่ไหมแล้วเพื่อนๆกด ultimate พุ่งเข้าไปสร้างความเสียหายแชมเปี้ยนใส่ศัตรู แล้วเราก็จะได้รับความเร็วเคลื่อนที่เพิ่มขึ้นแล้วก็ได้รับเร่ง skill เพิ่มขึ้นใช่ไหมแต่ว่า ไอเทมอ่า ulti ของเรานั้นจะไม่สามารถใช้คู่กับ ไอเทมชิ้นนี้ได้เป็นระยะเวลาหนึ่งวิก็จะเหมือนเป็น cooldown ต้องรอเป็นหนึ่งวิอีกนะครับผมจะทำให้เราใช้ ultimate แล้วก็จะใช้คู่กับ ความสามารถของไอเทมชิ้นนี้ได้อีกครั้งหนึ่งงงไหมไม่น่างงเนาะก็อารมณ์ประมาณเหมือนมันติด cooldown นะอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับไอเทมชิ้นนี้ ไอเทมชิ้นนี้นะครับผมราคาอยู่ที่ สองพันแปดร้อย โก ต่อมานะครับไอเทมชิ้นนี้นะครับจะให้พลังชีวิตอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วย พลังเวท แปดสิบ หน่วย แล้วก็ได้รับเร่ง skill อีก สิบห้า หน่วยนะครับผม แล้วก็จะได้รับค่าดูดเลือดอีกนะครับผม สิบสอง หน่วยนะครับผม แล้วก็ความสามารถของไอเทมชิ้นนี้นะครับผมนั่นก็คือเมื่อเวลาเราทำการสร้างความเสียหายใส่ศัตรูจะทำการสร้าง stack บนหัวศัตรูเอาไว้หนึ่ง stack stack อันนี้สามารถซ้อนทับได้สูงสุดถึงสาม stack นะครับ stack อันนี้จะทำการเพิ่มโบนัสความเสียหายให้กับศัตรูที่เราเข้าไปโจมตี stack ละ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับผม และเมื่อครบสาม stack นะครับผมจะทำการ เปลี่ยนโบนัสความเสียหายที่เราสร้างตัวนั้นเป็นความเสียหายจริงนั่นเองนะครับผมก็เป็นไอเทมที่เหมาะสำหรับพวกตัวละครอย่างเช่นอาคาริหรือพวกคาตาลีน่าอะไรประมาณนี้นะครับผมพวกตัวละครใส่ burst ใส่ พวกตัวละครที่ใช้ skill ค่อนข้างที่จะต่อเนื่องนะจะทำให้ อ่าไอเทมชิ้นนี้สร้างประสิทธิภาพได้ค่อนข้างเยอะพวกเกวนอะไรพวกนี้เพราะมันได้รับดูดเลือดด้วยนั่นเอง ไอเทมชิ้นนี้นะครับราคาอยู่ที่ สามพันสองร้อย โก แล้วก็มาถึงกับไอเทมชิ้นสุดท้ายของหมวดพลังเวทกันแล้วนะครับผม ไอเทมชิ้นนี้มีคนสงสัยค่อนข้างเยอะแล้วก็มีคนถามมาเยอะนะว่ามันทำงานยังไงก็เดี๋ยววันนี้จะอธิบายแบบเข้าใจง่ายๆให้ฟังกันนะครับผม อ่ามาพูดถึง stand ก่อนไอเทมชิ้นนี้ครับจะได้รับพลังชีวิตหนึ่งร้อยห้าสิบหน่วยได้รับพลังเวทแปดสิบหน่วยแล้วก็ได้รับเลข skill อีกสิบห้าหน่วยนะครับผม โอเคทีนี้ก็จะมาพูดถึงความสามารถของไอเทมชิ้นนี้กัน ไอเทมชิ้นนี้นะครับผมจะทำการสร้าง stack นะครับให้กับศัตรูหนึ่งตัวที่เราทำการอ่าโจมตีไปด้วย skill นะครับผมแต่ว่า stack นั้นมันจะติดได้ก็ต่อเมื่อเราเล่นตัวละครที่มี skill ระยะประมาณห้าร้อยหน่วยขึ้นไปนะจะทำให้เราใช้ความสามารถของไอเทมชิ้นนี้ได้เนื้ออธิบายเข้าใจง่ายๆนั่นก็คือให้เพื่อนๆนึกภาพตามนะครับผมถ้าเกิดเพื่อนๆเล่นลักนะครับผม แล้วปา skill สามหรือ skill หนึ่งไปนั่นแหละครับผมจะทำการเพิ่ม stack ให้กับ อ่าศัตรูที่โดน skill ของเราหรือถ้าเกิดเพื่อนๆไปเล่นตัวละครอย่างอาคารินะครับผมที่มี skill ระยะสั้นนะครับผมแล้วออกไอเทมชิ้นนี้มาระยะของ skill นั้นมันจะไม่ถึง ห้าร้อยหน่วยให้เปรียบเทียบแบบนี้อ่าให้เปรียบให้เปรียบว่า skill ของลักเป็น skill ที่มีระยะห้าร้อยหน่วยและเปรียบให้กับ skill ของอาคาริที่เป็น skill ระยะประชิด อ่านั่นก็หมายความว่าไอเทมชิ้นนี้จะออกได้สำหรับพวกตัวละครที่มี skill ระยะไกลนะครับผมจะทำให้ติดเครื่องหมายของไอเทมชิ้นนี้ได้นะแล้วพอไอเทมชิ้นนี้มันจะติดให้หนึ่ง stack ต่อการสร้างความเสียหายหนึ่งครั้งอ่าสมมุติว่าคุณเล่นซิกนะครับผมปา skill หนึ่งไปโดนศัตรูระยะไกลกว่าห้าร้อยหน่วยแน่นอนมันจะชาร์จมันจะติดเครื่องหมายศัตรูให้หนึ่งชาร์จแต่ถ้าเกิดสมมติว่าคุณเล่นลักแล้วคุณล็อกโดนนะครับผมมันจะให้สองชาร์จอะไรประมาณนี้และเมื่อเราสามารถเก็บครบชาร์จให้ครบสาม stack ได้นะครับผม stack ของไอเทมชิ้นนี้ทำการระเบิดออกและสร้างความเสียหายเวทเพิ่มเติมใส่ศัตรูนะครับผม ก็นี่ก็จะเป็นความสามารถของไอเทมชิ้นนี้นะหวังว่าผมคงอธิบายไม่งงนะครับผมถ้างงก็ต้องขออภัยด้วยนะ ก็ไอเทมชิ้นนี้ครับราคาอยู่ที่ สองพันแปดร้อย โกนะครับผม โอเคครับผมก็จะประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้นะก็จบไปหมดแล้วนะสำหรับหมวดพลังเวทนะครับผมก็เดี๋ยวจะมาต่อ อ่าหมวดของป้องกันแล้วก็รองเท้าให้ใน part หน้านะครับ ก็ถ้าพูดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยเพื่อนๆด้วยนะแล้วเพื่อนๆคนไหนที่ อ่าผมพูดผิดตรงไหนอ่ะอ่าแล้วเพื่อนๆสามารถแก้ไขได้โดยการคอมเมนต์บอกเพื่อนๆนะครับผมให้กับคนที่ไม่รู้เพื่อเขาที่ไม่เข้าใจผิดกันนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะปักหมุดเอาไว้ให้นะครับผมใต้คอมเมนต์นะครับผม โอเคนะครับผมถ้าใครชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยนะครับเพื่อให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ส่วนคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรต่อไปนั้นเพื่อนๆก็ต้องรอติดตามชมกันนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ